ผักสลัดเฮ็ดเป็นใบสีถึงจะแซ่บ แซ่บแซ่บ
อืม
อืม
นัวแหละ
อืม
ไหน
อืม
นำหน่อย
จางน้อยหนึ่ง
เป็นไง
จางน้อยหนึ่ง
ยัง
พอแล้ว
พอ
แล้ว น้ำข้นคนบ่
ทำให้ก่อนเนี่ย
อืม
โอเคเนาะ
อาจจะไปค้อนก้นน้ำหน่วง
ห้องแอร์เยอะแล้ว
พอแล้วเนาะ
โอเค แตงซ่าลาวก็มี
อันนี้แมงซิ่งค่ะ
สิ่งขาวเออมะแตงที่เขาพูดเราสิ่งขาวแล้วก็ตำอัน
มากเลยทั้งวัน
ซื้อเผ็ดไล่นะ
มะเผ็ด
ลุกไม่ขึ้นเลย
โอเคมาลกภาพพอ
มะเผ็ดใส่อันกระเทียมเอาเกลือใส่ได้ไหมเย็ดเอาเกลือมา
เยอะอยู่ไหน
บะซ่าก็ได้
ใส่ละวะ
อ๋อจิตเบาๆเดี๋ยวเข้าตาเบาๆเอาห้าว
ไม่รู้ค่ะ
นั่นน่ะ
บรรยากาศอย่างเงี้ยดีคนก็น่าจะโอเคผมจะซื้อเนี่ยพี่เต๋อไอ้เป็น
ไปมาคอนไฟคุมเลย
เออ
แก๊สที่มันแบบปิกนิก
ลิ้นใส่กระเทียมใส่อันนั้น
ไม่ใช่แก๊สแก๊สปิกนิกนะที่เป็นคล้ายๆกระทะ
แล้วนี่ก็ จะใส่ผักอีตู้
โทรศัพท์ไปเช็ค
เล็กๆอ่ะแล้วใส่เป็นแก๊สกระป๋องอ่ะ
ผักอีตู้เนี่ย
แล้วไปทอดไข่ทำกับข้าวกินนี่ก็จะลอยกินน้ำโขง
คนไทยห้องผักแมงผักแมงละอะไรนั่นน่ะ
เออเนี่ย
เขาห้องผักอีตู้ต้องใส่ผักอีตู้
แล้วตอนนั้นก็มีแก๊สที่ใส่
โทรศัพท์โทรศัพท์เย็น
แก๊สที่ใส่อะไร
ใส่แก๊สกระป๋องอ่ะ
แก๊สกระป๋องอ่ะเออเราไปทางไหนหู
นั่นแหละว่าจะ ว่าจะไปทำ
เอาโทรศัพท์เพิ่นได้เลย
นี่อ่ะ
ไม่รู้ไปทางไหนละ
นี่แก๊สปิกนิกกระป๋องอ่ะ
ไม่เห็น
สำหรับไปปิกนิกนอกร้านไง
ตะวันจับ โทรศัพท์
เวลาไปทำอาหาร
แล้วที่มันเป็นกระป๋องมันกลมๆนะ
กระป๋องวันนี้ซื้อมากระป๋อง
นี่ใส่ผักอีตู้เข้าไป
กระป๋องยาวๆมานี่นะ
สี่
เอาปรุง
ป๋องสี่ห้าเอง
นี่เนี่ยโลมะเผ็ดเข้าไปอ้าวสมจิตควัดลงหมดเลย
ใส่ดิ
กาพอประมาณไหมเอา
พอแล้วเนาะ
ชูรสผงชูรส
แล้วแต่น้ำตาลอ่าผงชูรสใส่เข้าไป
เสียบ ทีนี่นี่
ลิดปรุง
ตอนนี้พี่ประวรถ่าย
แม่ครัวคนใหม่
นี่นี่นี่เป็นโน้
อันนี้อย่างนี้เกลือ
เออ
เพื่อนมาซุ่มกัน
อืมใส่หน้า
ฮอตเสียท่าซิมซ่ามะแตงลาว จิบไปก่อนเบาๆผางๆท่าซ่ามะแตง ถึงจะเมามันได้แต่กินซ่ามะแตงเราจะให้เลยนะ
พอบอก
จริงเหรอ
อ่า
โอ้โหอย่างนั้นเลยเหรอ
เจ้าใส่ไปเลย
อ่า
หอมมาก
เนี่ยน้ำปู น้ำปูใส่เข้าไป เย็นเป็นนัวใส่ซะแหละ
เขายังบอกว่าน้อยนะแต่เรา
ใส่แป้งนัวไปแน่
ใส่แล้ว
สองช้อน
แล้ว
ไม่ต้องสับปลาแดกนะ
ใส่แล้ว
ช้อนเดียว
ไม่ต้องใส่เลย สันเดียว ซ่ามะแตงลาว คูดเอาได้ไม่ต้องซอย
น้ำมะนาวใส่
วันนี้มีแขกรับเชิญมาสอง
เอ
เออมะนาว
ท่านนะ
อมะนาวมะนาว
ไปเย็น
น้ำมะนาวอยู่ไหน
ค่อยเอามาเมื่อกี้เอออยู่หันอีกกีบหนึ่ง
เออหั่นแหละหั่นแหละ
อ่าเย็นซอยมะนาวลงไป
มีเดือดร้อนมะนาวมากทั้งวันเลยมะนาวหมดเลย
มีดคือบกคม
สุดยอด
นี่เขาเอามาแล้วเด่น
เอามีดน้อยมันยังคมหน่อย
ยอดมะนาว
มะนาวหมดต้นพอดี
อ้าวบีบเย็นบีบ
เอาบีบไหมใส่หม้อเอา
บีบมะนาวลิด จิบซอยกัน
มือนิ่งๆพี่วอนมือนิ่งๆ
อ้าวส้มจิต
บ่ต้องมาทายหน้าเลย
ส้มจิตเนี่ย
ถ่ายหน้าไปเลยพี่วอน
ห้ามถ่ายหน้าหน่อย
ทำทายหน้า
ถ่ายแล้วถ่ายทุกคนละ
เดี๋ยวแฟนเก่าอีกเจอ
ใช้มือ
เดี๋ยวไป
ห้ามมาทาย
เอาละที่ซ่อมที่
แฟนเก่าเยอะนะเนี่ย
ใส่เข้าไป น้ำปลาหวดบ่น้ำปลาหวดไปตึม
เอาลงหาน้ำปลา
น้ำปลา
ชิมแล้วเว้ย
ปลาใส่เข้าไป
หอมบ่
ทำไมใช้ไม่ก็เชฟเหรอ
หอมบ่
หอมโอหอมมะนาวโอ
หอมมากอะไรสอน
คิดกำเดี๋ยวคนจีซีม
เออแล้วก็เอาอันไส้นะมาจุบใส่น้ำปูนี่
ไทย
ปีละครั้งแล้วเนี่ยตอนคือเข้าไร่ ยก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 
มะแตงนี่เพิ่นจี
แล้วก็นอนหลับกัน
เพิ่นห้องมะแตงแมวเพิ่นจะปลูกอยู่ดอย
นี่เราที่จะราคาแกมเดียว อยากกิน
พื้นลุ่มคนนี้ปลูกบ่ได้เดี๋ยวมะแตง
อยากกินนี่นี่อยู่สีเขียว
ซื้อมา
น้ำลายไหล
น้ำลายไหล
จะแบบนี้เหรอ
ไม่ยำยังไงยำ
น่ากินบ่
พี่เย็นทำกุนเชียงเป็นไหม
เป็น
อาชิมดูดิ
ของหวานไม่เคยทำทำแต่ของส้มอยู่
เป็น
นั่นแหละ
พี่เย็นทำอะไรเป็นบ้างเอาว่ามา
โอ้สุดยอด
เห็นได้ยินชื่อเสียงมานาน
ขาจี้กุ้ง ซ่อนกุ้ง
จาง จางเนาะ จาง ตึ๊บ เพราะตำเมื่อกี้บ่ใส่เกลือนี่
แล้ว เราปลาแจ๊บมันจะรอดซะ
คน
เอาคนก่อน
ส้มส้ม
ใส่ปลาแดกป่ะนี่
ไม่ใส่ไม่ใส่ใส่น้ำปูอย่างเดียว ซ่าลาวเย็นเอาอ่องมักแตงมาตัก เอามาส่งอันสามอันเอามาเลย
อ๋อนี่เป็นจานเลยเหรอ
พอดีนะ
เออ
จานอันนี้แหละเป็นจาน
ลาไหม
อืมสุดยอด
ซิมซิมมันก่อน
ภัตตาคารบ้านทุ่ง
ซิมมันก่อน
คลิปนี้ดังแน่เลย
อืม
ไม่ต้องตักเผื่อผมนะผมรู้สึกไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่ คือไม่ค่อยชอบสิ่งอะไรพวกเนี้ยพวกแตงพวกอะไรเงี้ย
เมื่อวานเจ้ายังผัดแตงเจ้าไม่ชอบ
อันนั้นแตงฉันชอบอยู่ แต่อย่างเงี้ยมันรู้สึกมัน
อันนี้มันบ่มีตอน
เหรอ
เอาเย็นซิม
อันนี้พี่ยิน
เออเฮ้ยนี่ซิมซิมซิม
เอาซิม
พี่ยินให้จ่ายดูพี่
เอาไปเลยคนนั้นเอาแม่
ไม่ไม่ไม่
พี่เย็นเจี๊ยบก่อน
นี่มาพี่
ไม่ไม่ไม่
เอาเย็นเอาไปเอาเครื่องมงคลไป
มามาเทียบ
เอามงคลซิมเลยมงคลซิมมงคลซิมนี่นี่ไทยมงคล
ให้มงคล
เออ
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 เนี่ยสร้างแตงยำแตงซีมเบิ่งเด้อแซ่บส้มล่ะแซ่บ
เออซอยกันห้าเงินแล้วส่งพ่อเมีย
มาดไม่อร่อย
อืมหอม
ห้องบักอีตู้
อืม
ห้องช่างขายคำหนึ่ง
อืมจาง
จาง
จาง
จางละ
จางนิดนึง
เย็นเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวก่อน
เอามาเก็บ
ไทยฮุก อ่ะ
อะไร
เอาเลยเอาเย็น รีซิม
เออยานี่นะ
ปาวอนชิมยังปาวอนชิมยัง
บอต้องยาเลย ลองทายเพิ่น
ปลาไหม
กำลังจะซิม
อ่าปาวอนชิมเนี่ยนะ
อืมต้อง อืม
ชิมนี้เลยปาวอนชิมนานๆเลยคนก็อยากรู้ปาวอนชิมนานๆทำแบบไอ้ไอ้มาร์กอะมันหักคออะ
แทบแทบ
เอาเลย
โอ้อร่อยมากอะไรเงี้ย
นี่มีผักอีตู้เนาะ อืม
มาทำงี้มาทำงี้ดูดิทำงี้ก่อน อร่อยจริงๆดูดิลองเลย
ย่างไปหน่อยหนึ่งทางเผ็ดน้ำ
แซ่บอ่ะ
อดทนเพราะเอาเผ็ดเราต้องกิน
ปิดอันได้ปะ
แซ่บแท้เนี่ย
โอเค